นั้นสีเฉลียวแก้ว เห็นนาง มามันดาเม วิปโยคศอกกันกะสันโอมวักงมเงา และเข็นแม่แจ่มเจ้า มรณาดับสังขาร โอ้ยปานว่าคุณจินสารเติมทวีกะไว้กลุ่ม ดับเอามือกุมงุ่มนาย อาจไหลเด้ น้ำตาลง คิดเห็นคำที่แม่สั่งก่อนสิมุดมอดเมียนโอ้โนแก้วอีเมโก เหลือใจเด้ ยามเบาสาวภาคคู่หาโคบไม่ ยังพอไหว เพิ่นไปไทยไปมอนเพื่อกระทำการค้า ยังมีบันสิกินนาโง่ขึ้นมา พอเพิ่น เพิ่นเข้าป่าหิมพานต์หาล่าสัตว์โนมูดเนื้อยังมีมือสิพบเห็น บาดปะเมคอยนั่นบ่มี บางวันสีกลับ เม เอ้ย บาดปะเมคอยนั้น บ่มีฟังวันสีกลับนับแต่ไกลเลือนล่างห่างบ่มีวันของ นับนอนในโลงบ่มีเฟินคืนเรือวันบ่คูด พอใด กะบ่เฟินคอยแล้วกะเป่าได้นอเมโน เม เอ้ยเม ชีวิตเจ้า หรือว่าอายุเจ้า โพดหน่อยง่ายฝ้าวตายง่ายเมิดปุ่นโนเมโน ลูกบ่ทันได้แทนคุณตอบสนองยังเต็มที่อันกตาเวทีโลกกยังเสมอหน้าอีกตันอยู่ตาลูกกยังบ่เต็มเปี่ยมเจ้ามาตายจากเยี่ยม ลูกสาวปลายผู้น้อยเด็กก้อยเศร้า อยู่บ่เศร้า เลือดใจเด้ คิดเห็นคำที่แม่เว้าว่าเอ่ยพี่คนโกกสร้างคนทางไปนรกสู่อบายภายใต้ เทมันดาเร็วไม่สนองคุณในคน นั้น โอ้ยจังแม่นเอ่ยใจดำ นะบ่สงสารแม่เจ้าขอกินข้าวกะบ่ทานย่าขอพี่นั้นยานคนเขาหุ่มนินทาพี่เอ๋ยพี่ยาขอพี่นั้นยานคนเขาสิยันเจย นะคนเอ้ยคนโพดใจร้าย นะพี่ไกลกัน เออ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 โพด โอ้ยลูกคนเอ้ยเป็นลูกคนลูกหมามันกะบ่กินสีเลือดฟ้าบินขี่ได้ดังเกียบนี่ตีหนอเพิ่นว่าไข่เลือดเนื้อเพิ่นว่าไข่เลือดเนื้อต่างกันกว่าฐานันดอนอ่อนสอนเด้ พี่สาวกู จังเป็นใจดำเอ้ย แม่เอ้ยแม่เป็นแม่ตายแต่เพียงร่างชีฟังไว้ บ่ ที่ดอกแม่เอ้ย อันคุณงามความดีบ่มีมือสีมวยตายด้วยวัดทอใจ แนวได้ได้คำที่แม่สั่งไว้ลูกสิคอยกระทำตามดอกแม่เอ้ยขึ้นสื่อน้ำว่ามันดาลูกสิขอรับกะใส่ใจบ่ไล่เว้น จังหันเพ่นลูกบ่เว้น ยามฟังธรรมลูกบ่ล ให้วิญญาณเมสำบายอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าวิมานแก้วว่าแซวดาว ให้ผู้ทำให้ปวดร้าว เจ้าจะใส่เวรกรรมเด้อเมเด้อ เขาสิเป็นของเขาเองอย่าสิทำกรรมตอง ว่าแล้วเคหนห่วงน้ำตาน้องกัน บ่อยู่ พ่อกับแม่เพิ่นเป็นครูเทวดาผู้ตนอันคงฟ้าฝากแทน นี่ละเนาะความที่อกอังเคนของมนุษย์โลกาบิดาโนมันดาตายก็เราพ่อยเป็นกำพาไผผู้เป็นคือขาคงโศกาเทบาปวงขึ้นเสือว่าความเป็นห่วงจากสิเผยเอ่ยอ่างเฉลยขอว่าจังได้ แม่เอ้ยแม่ขันแม่ตายไปแล้วจงไปสู่สักขาเลย ลูกสิไปที่หลังจังคอยเจอกันนอแก้ว ขอเป็นบุตรธิดาเจ้าเสมอไป บ่ได้ดอกแม่เกิดชาติใด ขอให้เป็นลูกเจ้ามันดาเงา ว่าต่อไป อีเม